สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tricking the Series ครับ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนกับท่าที่มีชื่อว่า Kip up ครับผมหรือว่าท่าสปริงตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้บันทึกหรือว่าจดเอาไว้ให้มันอยู่ในซีรีส์นี้นะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้เราจะมาทำรีเมคใหม่นะครับ ซึ่งข้อมูลมันก็คล้ายๆของเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เผื่อมันจะมีข้อมูลอะไรที่เราตกหล่นนะครับ แล้วก็เอามารีเมคใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็บันทึกไว้ว่านี่คือ Tricking the Series แค่นี้ <laughs> โอเค วิธีทำนะครับ เรามี 2 วิธี อย่างแรกก็คือแบบมือใหม่นะครับ อย่างที่ 2 คือแบบโปรแล้วนะครับ ก็แบบแรกแบบมือใหม่จะเป็นแบบนี้ เวลาเรากระโดดขึ้นมาปุ๊บ เราจะนั่งแบบยองๆนะครับ เวลาเรากระโดดขึ้นมาเราจะนั่งแบบยองๆแบบนี้ อันนี้คือแบบมือใหม่สำหรับที่เขา turn pro แล้วก็คือเขาก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ยืนได้เลย อารมณ์ประมาณสะพานโค้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็วิธีฝึกไม่ยากครับ ลองนึกถึงตอนที่เราทำหกสูงแล้วก็สปริงตัวแบบนี้ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าทำได้ก็จะดีครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยดีดขึ้นมาแบบเป็นโปรได้เลยไง และอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็คือแบบนี้เวลาเราทำปึ๊บ ถามว่าทำไมต้องทำท่านี้ด้วยนะครับ มันจะได้ทำให้หน้าท้องของเราแข็งแรง เวลาเราดีดตัวขึ้นอย่างเงี้ย ฮึบ เห็นไหม ท้องเรามันจะตึงใช่ปะเสร็จแล้วให้เราเนี่ยเกร็งหน้าท้องแล้วดึงหัวตัวเองเข้า ดังนั้นกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องเนี่ยของเราเนี่ยมันจะต้องมีความแข็งแรงมากพอที่จะดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้นะครับ ฮึบ แบบนี้ ดังนั้นท่านี้เนี่ย จึงเป็นส่วนสำคัญมาก ก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าใครที่เป็นมือใหม่ๆนะครับ ก็ฝึกอย่างนี้ก็ได้ เอาเท้าวางด้านล่างอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เอามือก่อนหน้าอกอย่างนี้เห็นไหม คือทำอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็นอนลง นอนลงเสร็จปุ๊บ ให้เอาศอกตั้งขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ จึ๊ก ให้เอาปลายศอกแตะกับหัวเข่า 1 2 3 แค่นี้เลย ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ได้อะไรนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าปวดหลังมากกว่าที่จะเป็นท่าที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดมากนะ แต่ว่าไม่ควรทำดีกว่า ทำแบบที่ผมบอกแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะทำท่าเมื่อกี้เนี่ย ให้เราหลังอยู่แค่นี้ก็พอเห็นไหม หลังห้ามแตะพื้นนะครับ ปึ๊บ ปุ๊บ ถ้าเรานอนอยู่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราขึ้นไปปุ๊บ ได้เกร็งอยู่ใช่ไหมเราก็นอนลงมามันก็พักอีกละแปลว่าท้องเราก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเนี่ยให้เราตั้งอยู่อย่างนี้เห็นไหมหลังห้ามแตะพื้นตรงนี้ครับห้ามแตะ ให้เรา จึดหนึ่งจึดสองอย่างนี้ เซตแรกทำเท่าที่เราไหวประมาณ 10 ถึง 15 rep ก็ได้15 rep ก็คือต่อครั้งครับ15 ครั้ง 10 ถึง 15 ครั้งหรือมากกว่านะครับก็ทำประมาณ 3-4 เซตครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องของเราจะแข็งครับอาทิตย์2อาทิตย์ก็ว่ากันไปครับเป็นเดือนก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าเราแข็งแรงมากแค่ไหนเนาะแล้วก็ท่าต่อมาครับผมอยากให้ทุกคนลองทำท่าสะพานโค้งได้ด้วยครับเมื่อเรามีความแข็งแรงแล้วเราก็ต้องมีความยืดหยุ่นด้วยนะครับก็คือท่าสะพานโค้ง หลังจากทำท่าสะพานโค้งได้ปุ๊บมันก็จะมีอีกท่าหนึ่งที่เราต้องบริหารด้วยเช่นกันครับซึ่งที่ผมต้องเอามาบอกงี้เนี่ยเพราะว่าช่วงก่อนที่เราทำไปเนี่ยเราไม่มีท่าวอร์มแบบนี้แล้วมันทำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปฝึกแล้วมันทำตามได้ยากนะครับดังนั้นเราก็จะบอกแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับคือถ้าคลิปนี้มันจะยาวก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะพยายามพูดให้มันเคลียร์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะอีกท่าหนึ่งนะครับคือท่าแบบนี้ให้เรานอนแล้วก็ยกขาขึ้นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็อย่างนี้เห็นไหม แล้วก็ยกขาขึ้นอย่างนี้เห็นไหมตูดลอยเหนือพื้นนะครับเอวก็ลอยเหนือพื้นเห็นปะแล้วก็ดีดขึ้น ให้หลังมันลอยไปเลย ให้หลังมันลอยเหนือพื้นไปเลยนะครับแบบ ช่วงแรกมันอาจจะรู้สึกว่าตึกๆแล้วมันจะจุกหน่อยแต่ว่าพอเราทำได้จนชินแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงดีดแล้วก็เราทำให้เราเนี่ยดีดตัวเป็นนะครับเพราะว่าเวลาเราทำท่า Kip up อ่ะมันจะ ทำง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำที่ผมพูดทั้งหมดแล้วนะครับให้เราเนี่ยลองทำ Kip up ไปเลยดูนะครับก็คือแบบนี้ มือเนี่ยให้ทำเหมือนกับสะพานโค้งนะครับแล้วก็คือแบบนี้ปึ๊บไม่ใช่อย่างนี้นะคือแบบตั้งมือขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะปึ๊บตั้งมืออย่างนี้แล้วก็แบมืออย่างนี้นะครับแล้วก็หงายหลังปึ๊บ เสร็จแล้วก็ยกตูดขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมให้วางแค่หัวไหล่กับด้านหลังสุดๆไปเลยเห็นไหม แล้วก็งอขาอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บดีด คือดีดปุ๊บ อีกรอบนะครับปึ๊บ ดีดขึ้นเป็นสะพานโค้งอะครับคือแบบเนี้ย หลังจากที่เราดีดขึ้นสะพานโค้งได้แล้วใช่ไหมให้เราเนี่ยเกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งหน้าอกด้วยนะครับแล้วก็กดคางเข้ามาคือกดคางอย่างนี้ เพื่อที่จะดึงตัวเองให้ได้ง่ายที่สุดหรือไม่ก็ถ้ามันดึงไม่ได้ก็เงยหน้าขึ้นอย่างนี้เพราะปกติผมก็จะเงยหน้าอย่างนี้ แต่ว่าถ้ากดคางมันจะดึงตัวเองเข้ามาง่ายกว่าไงอารมณ์เหมือนลังกาหน้าครับแต่ว่าถ้าเงยหน้าอย่างนี้ก็ได้ครับปึ๊บแล้วแต่ถนัด ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เกร็งหน้าท้องแล้วก็ดึงเข้ามา ปล่อยมืออย่างนี้เลย ในช่วงแรกไม่เป็นไรครับถ้าตูดมันจะกระแทกหรือว่าส้นมันจะกระแทกไม่เป็นไร เพียงแต่ว่า ไม่ต้องทำให้มันสวยตั้งแต่แรก ให้เราทำแบบนี้ ตอนนี้มันยังไม่เป็น Kip up โดยทีเดียวใช่ไหมมันยังไม่ใช่ Kip up จริงๆแต่ว่าเราก็เข้าใกล้อีก step หนึ่งละหลังจากนั้นให้เราเพิ่มแรงดีดขึ้น ปึ๊บเห็นไหมเพิ่มแรงดีดขึ้นก็คือ ดีด งอแบบงอตัวสุดๆไปเลยอย่างนี้ ปึ๊บ คราวนี้มันจะเริ่มนั่งยองๆอย่างนี้ละพอเราเริ่มนั่งยองๆอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยให้เราใส่แรงเหวี่ยงเข้าไปอีก ดึงหน้าท้องครับ คือดึงเข้ามานะครับไม่ใช่เอาตัวเข้าไปหานะ บางคนจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมบางคนมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะเป็นอย่างนี้ คือมึงดีดขาไปก็จริงแต่มึงไม่เอาตัวเองไปด้วยคือแบบเอาแค่ไปหัวเอาแค่หัวไหล่ไปเงี้ยเอาขาไปปุ๊บหัวไหล่ไม่เอาคางไปไม่เอาตัวไปเอาไปแค่หัวไหล่ มันไม่เป็นแบบนี้มันไม่แบบมันไม่ได้เก่งหน้าท้องตรงเนี้ยมันแล้วแบบพึบลงมาเงี้ยมันเป็น อย่างเงี้ย มันก็เลยไปไม่ได้ไงดังนั้นให้เราเนี่ยค่อยๆ เริ่มจาก step ง่ายๆแบบนี้ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ขยับ step ไปอีกนิดนึงปึ๊บ เห็นไหมปล่อยมือไปเลยนะครับ ปึ๊บหลังจากนั้นให้เราดีดแรงขึ้นไปอีกมันก็จะกลายเป็นท่านั่งยองๆ พอเราเริ่มทำจนชินเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าเรารู้เหลี่ยมของมันละหลังจากนั้นเนี่ยให้เรายกตัวให้สูงขึ้นแบบนี้ ฟุบ เห็นไหม ยกตัวให้สูงขึ้นพอมันยกสูงขึ้นเนี่ยแล้วเรามีแรงที่จะดึงมันตัวกลับขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำได้อย่างสมบูรณ์จนกลายเป็นท่า Kip up ที่แบบลุกขึ้นไปยืนได้เลย แบบนี้ครับ ประมาณนี้แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาจะสอนกันใช่ไหม ก็คือท่านี้ Kip up แบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอันนี้อาจจะ advance นิดนึงนะครับ คือท่านี้เนี่ยถ้าใครที่ทำ backhand spring ยังไม่เป็นเนี่ยมันจะฝึกยากแล้วก็อาจจะเหวอได้นะครับแต่ว่าก็ใช่ว่ามันจะจำเป็นเสมอไปนะสำหรับ backhand spring วิธีฝึกก็ง่ายๆครับก็ให้เราเนี่ยตอนที่เราดีดขึ้นมาแล้วปุ๊บ ปุ๊บใช่ไหมให้เรา reverse ท่าเดิมออกไปเลยเหมือนกับเราหงายหลังลงสะพานโค้งครับปุ๊บ ดีดเอาหลังลงอย่างนี้ ปุ๊บแต่พยายามให้มือลงก่อนแล้วก็ดีดกลับมาเป็น kip up เหมือนเดิมปุ๊บ ลงอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บ ปุ๊บ คือหงายหลังอย่างนี้รอเลยก็ได้ครับเวลาฝึกใหม่ๆปึ๊บ ปึ๊บถ้าสมมติว่าเราเริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ยหลังเราอาจจะกระแทกปึกปักปึกปักได้นะครับก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะง่ายขึ้นเองซึ่งมันไม่ได้ยากมากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องหาพื้นที่ที่มันดีกว่านี้นะครับที่ไม่ใช่พื้นปูนแข็งๆแบบนี้มันถึงจะสามารถฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเรามาฝึกบนพื้นปูนแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้ยากบอกเลยว่ายากแล้วก็อาจจะเจ็บส้นเท้าหรือว่าไม่ก็หัวกระแทกดังนั้นถ้าสมมติว่าไม่มีพื้นที่จริงๆแล้วก็ต้องการที่จะฝึก Kip up ก็ทำแค่ให้มัน stand ขึ้นไปแบบเป็นท่ายืนให้ได้ก่อนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำแบบพึบพับพึบพับพึบพับอย่างนี้นะฮะไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าเราอยากทำก็แล้วแต่โอเคครับถ้า Kip up เนี่ยก็จบประมาณนี้นะครับคือมันพยายามพูดให้เคลียร์ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับก็ถ้าใครที่มีเทคนิคหรือว่ามีอะไรที่แบบวิธีสอนวิธีฝึกที่มันดีกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยละกันครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะไรที่ผมขาดเหลือไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเดี๋ยวแบบ คือมันเหมือนกับว่าผมพูดคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเรามีแค่หัวเดียวไงถ้ามีหลายๆหัวมาช่วยกันสอนช่วยกันบอกเนี่ยมันก็จะทำให้การฝึก ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะเว้ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือกดแชร์นะครับบอกหลายคลิปมากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ไปสมัครสมาชิกด้วยนะครับเริ่มต้นที่30 บาทนะ ก็เราไปหากันดูแล้วกันนะครับยังไม่มีสติกเกอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าแค่แบบอยากสนับสนุนช่องนี้ก็ไปกดสมัครสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย